ข้อ สามสิบเก้า เขาให้ S เป็นเซตคำตอบของสมการนี้ แล้วให้ผลบวกของสมาชิกทั้งหมดใน S เท่ากับตัวนี้ เราก็จะต้องแก้สมการนี้ แล้วเอาคำตอบทั้งหมดมาบวกกันเพื่อหา A กับ B นะ ก่อนอื่นจะเห็นว่าถ้าเราเอาตัวนี้กับตัวนี้มาคูณกัน มันจะเข้าสูตรผลต่างกำลังสอง เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง ได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง มันจะตรงกันกับตัวนี้พอดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ root สองบวก x เป็น a เราให้ root สองลบ x เป็น b root สี่ลบ x กำลังสองก็คือ a คูณ b นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเปลี่ยนฝั่งซ้ายให้อยู่ในรูปของ a กับ b ได้นะ แต่จะเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยก็มี x เหมือนกัน เราก็ต้องเปลี่ยนฝั่งขวาให้อยู่ในรูปของ a กับ b ด้วยนะ เราจะมี a กับ b เท่ากับ สอง ตัวนี้ แล้วเราจะต้องหาว่า สิบลบ สาม เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ในรูปของ a กับ b นะ จะเห็นว่าตัวเนี้ยไม่มีรูทแต่ว่า สอง ตัวเนี้ยมีรูทนะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา สอง ตัวเนี้ยมายกกำลังสองทั้งสองข้าง เพื่อให้รูทหายไปก่อน จะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าตัวเนี้ยมีลบอยู่ตรงกลาง มันจะคล้ายกับตัวนี้มากกว่านะ จะเห็นว่าถ้าเราเอาตัวนี้มาคูณ สาม ตลอด จะได้ สาม บี กำลังสอง เป็นตัวนี้ จะเห็นว่าลบ สาม เอ็กซ์ จะเหมือนกันกับตัวนี้ แต่ว่าตัวข้างหน้าจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็คูณ สาม แบบนี้ไม่ได้ ก็ต้องคูณด้วยตัวอื่น แล้วอาจจะต้องเอาตัวนี้เข้ามาช่วยด้วยนะ ถ้าคูณ สี่ จะเป็นแบบนี้ ถ้าคูณ ห้า จะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าถ้าคูณ ห้า เนี่ยจะได้ สิบ ตรงกันกับตัวนี้ แต่ว่าตัวหลังจะไม่ตรงกันนะ สังเกตว่าถ้าเราคูณแค่ สี่ แล้วเอาตัวนี้เข้ามาช่วยด้วย จะเห็นว่า สองบวกแปด จะได้เป็น สิบ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ บวกกับลบ สี่ เอ็กซ์ จะได้เป็นลบ สาม เอ็กซ์ พอดีนะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเท่ากับ a กำลังสองบวก สี่ บี กำลังสองได้นะ จะเห็นว่าวิธีเดาตัวเลขแบบนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกรณีที่ตัวเลขมันน้อยๆเท่านั้นนะ ถ้าตัวเลขมันเยอะๆเนี่ยเราอาจจะต้องสมมุติให้ตัวนี้เท่ากับ p คูณตัวนี้บวก q คูณตัวนี้ แล้วกระจายเทียบสัมประสิทธิ์ แล้วแก้ระบบสมการเพื่อหา p กับ q นะ แต่ข้อนี้เลขน้อยจะนิยมใช้วิธีเดาตัวเลขแบบนี้นะ จะได้ สิบลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ a กำลังสองบวก สี่ บี กำลังสอง เพราะฉะนั้นฝั่งขวาเนี่ยจะเท่ากับ a กำลังสองบวก สี่ บี กำลังสองนะ เพราะฉะนั้นสมการนี้เขียนในรูปของ a กับ b จะได้เป็น สาม เอ ลบ หก บี บวก สี่ เอ บี เท่ากับ a กำลังสองบวก สี่ บี กำลังสอง ได้เป็นแบบนี้นะ ย้ายฝั่งซ้ายไปลบทางขวาให้หมด จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราจะต้องแยกตัวประกอบฝั่งขวานะ จะเห็นว่าถ้าเราจับสองตัวหน้ามาอยู่ด้วยกันกับลบ สี่ เอ บี ตัวเนี้ยมันจะเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้นะ จะเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้ จะได้หน้าเท่ากับ a นะ แล้วหลังกำลังสองเท่ากับ สี่ บี กำลังสอง จะได้หลังเท่ากับ สอง บี แล้วลบสองหน้าหลังจะได้ตรงกันกับตัวนี้พอดี เพราะฉะนั้น สาม ตัวนี้จะเข้าสูตรได้เป็น a ลบ สอง บี ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะ แล้ว สอง ตัวหลังดึงลบสามเป็นตัวร่วมจะได้เป็นแบบนี้ เราจะเห็นว่า สอง ตัวนี้สามารถดึง a ลบ สอง บี เป็นตัวร่วมออกได้อีกทีหนึ่งนะ ดึง a ลบ สอง บี ออกจาก a ลบ สอง บี กำลังสอง ก็จะเหลือ a ลบ สอง บี กำลังหนึ่งแบบนี้นะ แล้วดึง a ลบ สอง บี ออกจากตัวหลังจะเหลือลบสามนะ แล้วเรามี สอง ตัวคูณกันเป็นศูนย์ จะสรุปได้ว่าวงเล็บนี้เป็นศูนย์ หรือวงเล็บนี้เป็นศูนย์นะ แล้วแทน a กับ b กลับไปเป็น สอง ตัวนี้จะได้เป็นแบบนี้นะ มาดูสมการนี้ก่อน ย้ายลบสอง รูทสองลบ x ไปทางขวาจะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อกำจัดรูททางฝั่งซ้ายรูทจะหายไปกลายเป็นตัวนี้นะ ทางฝั่งขวา สองกำลังสองจะเป็นสี่ ตัวนี้กำลังสองรูทจะหายเป็นแบบนี้นะ แล้วกระจายสี่เข้าไป แล้วย้าย x ไปรวมกันทางซ้าย ย้ายตัวเลขไปรวมกันทางขวา แล้วย้ายห้าไปหารจะได้ x เท่ากับหกส่วนห้านะ ปกติถ้าเรามีการยกกำลังสองทั้งสองข้างแบบนี้ เราจะต้องเอาคำตอบที่ได้ไปตรวจคำตอบด้วยนะ แต่เนื่องจากข้อนี้จะเห็นว่าถ้าเอาหกส่วนห้าไปแทนเป็นค่า x ในรูทเนี่ย มันจะทำให้ในรูทเป็นบวกนะ แล้วผลรูทตรงนี้ก็เป็นบวก เพราะฉะนั้นการยกกำลังสองทั้งสองข้าง มันจะไม่ทำให้เกิดคำตอบปลอมขึ้น เพราะฉะนั้นหกส่วนห้าก็จะเป็นคำตอบได้นะ ถัดมาสมการนี้เราจะย้ายตัวที่เป็นลบสองตัวนี้ไปไว้ทางขวาให้เป็นบวกเป็นแบบนี้นะ ปกติสมการนี้เนี่ยเราจะต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อกำจัดเครื่องหมายรูทนะ แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าข้างในนี้มีสองลบ x เพราะฉะนั้น x เนี่ยมันจะเกินสองไม่ได้นะ เพราะถ้า x เกินสองเนี่ยมันจะทำให้ข้างในรูทเนี่ยติดลบนะ แล้วถ้า x เกินสองไม่ได้ แปลว่า x ตรงเนี้ยก็เกินสองไม่ได้นะ สองบวกสองจะเป็นสี่ รูทสี่จะเป็นสอง เพราะฉะนั้นทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะไม่เกินสอง ในขณะที่ฝั่งขวาตัวเนี้ยเป็นบวกเสมอ แล้วเอาไปบวกกับสาม เพราะฉะนั้นฝั่งขวาเนี่ยจะมีค่าตั้งแต่สามขึ้นไป ในขณะที่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันไม่เกินสอง เพราะฉะนั้นสองฝั่งเนี่ยจะไม่มีทางเท่ากันได้ สมการนี้ก็จะไม่มีคำตอบนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนี้ก็จะมีแค่ตัวเดียวคือหกส่วนห้า เพราะฉะนั้นผลบวกคำตอบจะเท่ากับหกส่วนห้านะ ถ้าเอาไปเทียบกับ a ส่วน b จะได้ a เท่ากับหก b เท่ากับห้า เพราะฉะนั้น a บวก b ก็เท่ากับหกบวกห้า จะได้สิบเอ็ดนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือสิบเอ็ดนั่นเอง